อง
ดูเหมือนว่าโลกนี้ ดูเหมือนว่าโลกนี้กำลังจะปั่นป่วนอีกครั้งหนึ่งเพราะสองคนนี้ครับ คนที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์กับคนที่ชื่อคิมจองอึน สองเรื่องครับเรื่องของทดลองขีปนาวุธเกาหลีเหนือ และเรื่องสงครามการค้าทรัมป์กับคิมเจอกันรอบที่สองที่ฮานอย ไม่ได้ผลครับ ดังนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐก็ตึงเครียด แต่ว่า ตึงเครียดอย่างยิ่งก็คือเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเมื่อเกาหลีเหนือ ประกาศว่าได้ทดลองขีปนาวุธพิสัยใกล้ชุดใหม่ สร้างความตื่นตระหนกพอสมควรนะครับกับเวทีระหว่างประเทศเพราะว่า ไม่คิดว่าคิมจองอึน จะตอบโต้โดนัลด์ทรัมป์ด้วยวิธีการที่ กลับไปสู่การเผชิญหน้าเรื่องอาวุธร้ายแรงอีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันในช่วงห่างกันไม่กี่วันครับทรัมป์ก็ประกาศว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นยังคุกรุ่นอยู่ วันศุกร์นี้ครับทรัมป์เขียนทวิตเตอร์ ประกาศขู่ว่า วันศุกร์นี้อเมริกาจะขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าสหรัฐ ที่มีมูลค่าประมาณ สองแสน ล้านเหรียญนั้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์บอกว่าที่ต้องทำเช่นนี้ ทั้งๆ ทที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการออกข่าวจากทั้งจีนและอเมริกาว่าน่าจะสามารถปรองดองกันได้น่าจะประกาศข้อตกลงกันได้ว่าจะสงบศึกการค้า แต่ที่ไหนได้ครับทรัมป์เขียนทวิตเตอร์บอกว่าจะเดินหน้าขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าอเมริกาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ วันศุกร์นี้เพราะ เพราะ การเจรจาคืบหน้าช้าเกินไป นี่เป็นเสียงจากโดนัลด์ทรัมป์ แต่ว่าสองเกมครับคิมจองอึนเรื่องทดลองขีปนาวุธทรัมป์เรื่อง สงครามการค้ากับจีน แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นความสัมพันธ์สามเหลี่ยม คิมทรัมป์สีจิ้นผิง จะเห็นไหมครับว่าสองเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องแต่มันเป็นคนละเรื่องเดียวกันจริงๆครับ เพราะว่า อเมริกาจะทำอะไรเกาหลีเหนือก็ย่อมจะต้องมองไปที่จีนเกาหลีเหนือจะทำอะไรอเมริกาก็ย่อมมองไปที่จีน ฉะนั้น ตัวแปรสำคัญ ตอนนี้ก็คือคิมจองอึนนั่นแหละครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆบรรยากาศโลก ที่ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายทรัมป์ เจอคิม สีเจอทรัมป์ สีเจอคิม มันก็น่าจะพูดจากันเพื่อที่จะลดความตึงเครียดซึ่งกันและกันได้เพราะว่า น่าจะได้ประโยชน์ทุกฝ่ายไม่ใช่หรือครับ แต่ไม่ครับเกมนี้ ตัวเกเรนั้นคือโดนัลด์ทรัมป์ แปลกมากใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เราต้องมองว่าคิมจองอึนนั่นแหละเป็นเด็กเกเรแห่งเวทีระหว่างประเทศ สมัยก่อนนี้คิมขึ้นมาเมื่อเจ็ดปีก่อนแทนคุณพ่อที่เสียชีวิตกระทันหัน ภาพของคิมจองอึนนั้น ฉันไม่เอากับใครทั้งสิ้น สหประชาชาติจะว่าอะไรฉันก็ไม่สนใจฉันจะทำแบบของฉันอเมริกาแล้วเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งฉันเตรียมพัฒนาอาวุธของฉันเนี่ยถึงขั้นที่ฉันสามารถจะยิงไปถึงแผ่นดินใหญ่สหรัฐได้ แต่อยู่ดีๆคิมก็ปรับท่าทีปรับบทบาทตัวเองอย่างน่าทึ่งครับกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยใครต่อใครก็อยากจะเจอกับคิม ตอนนี้เจอหมดแล้วนะครับสีจิ้นผิงทรัมป์ ล่าสุดนี่คือวลาดิเมียร์ปูติน ยกเว้นตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คงจะเป็นนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ และผมก็ได้เสนอว่าในฐานะประเทศไทยเป็นประธานอาเซียน ในการประชุมสุดยอดประจำปีในเดือนพฤศจิกายนที่จะจัดในกรุงเทพนี้ประเทศไทยก็น่าจะเชิญคิมจองอึนมา เพราะว่าจะเป็นเวทีสำคัญที่คิมจองอึนคงต้องการจะแสดงถึงความพร้อมที่จะยื่นมือให้กับประชาคมโลก และขณะเดียวกันก็จะทำให้แรงกดดันจากสหรัฐลดน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะการที่คิมไปหาสีจิ้นผิงคิมไปจับมือกับวลาดิเมียร์ปูตินหลังจากที่จับมือกับทรัมป์ที่สิงคโปร์และฮานอยแล้วเนี่ย เป้าหมายหลักของคิมก็คือต้องการจะลดแรงกดดันของทรัมป์ให้ทรัมป์เห็นว่าเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะ เขามีเพื่อนใหญ่อย่างจีนและรัสเซีย ดังนั้นทรัมป์เมื่อเห็นคิมไปหาปูติน ก็เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองครับทรัมป์ย่อมจะตระหนักดีว่า นี่ คือสิ่งที่คิมกำลังจะส่งสัญญาณมาว่าเขามีเพื่อน และเป็นเพื่อนใหญ่ๆซะด้วย น่าสนใจด้วยนะครับว่าจังหวะที่คิมจองอึนไปกำกับการทดลองขีปนาวุธการยิง ฐานยิง แบบใหม่ที่เรียกว่า launcher แบบใหม่รวมไปถึงยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ลงไปในทะเลเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากไปเจอปูตินเพียงไม่กี่วันนะครับ จับจังหวะเวลาให้ดี คิมทำอะไรจากนี้ไปจะมีเรื่องของยุทธศาสตร์ ยุทธวิธีจังหวะจะโคนวิธีการพูดวิธีการแสดงออกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น สองสาม วันที่ผ่านมามีเรื่องสากลที่สร้างความตึงเครียดนั่นก็คือคิมไปกำกับสั่งการให้มีการทดลองขีปนาวุธรอบใหม่ หลังจากที่เกาหลีเหนือยุติ การทดลองขีปนาวุธ อย่างน้อยก็ปีเศษๆหลังจากที่จับมือกับ ทรัมป์ครั้งแรกที่สิงคโปร์และมาจับมือกับทรัมป์อีกครั้งหนึ่งที่ฮานอยในช่วงปีเศษๆสองปีนั้นเกาหลีเหนือก็ได้แสดง จุดยืนว่าพร้อมที่จะ ผ่อนคลายและพร้อมที่จะระงับการทดลองขีปนาวุธ โดยอ้างว่าถ้าอเมริกาทำตามข้อตกลงนั่นก็คือลดการ sanction ลดการลงโทษทางเศรษฐกิจเกาหลีเหนือก็พร้อมจะทยอยค่อยๆลดการทดลองนิวเคลียร์แต่เมื่อ เกาหลีเหนือเห็นว่าอเมริกาไม่ทำตามคำพูด และทรัมป์ส่งมือขวาอย่างรัฐมนตรีต่างประเทศไมค์ปอมปิโอและที่ปรึกษาความมั่นคงอย่างจอห์นโบลตันเกาหลีเหนือบอกรับไม่ได้ ขอให้อย่าส่งสองคนนี้มาเจรจาอีก ขณะเดียวกันคิมก็ปลดมือขวาของตัวเองที่เป็นคู่เจรจากับไมค์ปอมปิโอ ที่ชื่อคิมยองโชซึ่งความจริงใกล้ชิดสนิทสนมกับคิมอย่างยิ่ง แต่ว่าคิมต้องการจะแสดงว่าเมื่อฝั่งอเมริกาส่งคนที่ไร้ วุฒิภาวะมาเจรจาคนของตัวเองก็ไม่น่าจะไปเล่นด้วยดังนั้นปลดทั้งสองฝ่ายหนึ่งไม่เอาคนอเมริกาสองปลดมือขวาตัวเองถ้าจะเจรจาใหม่ต้องตั้งคนใหม่ทรัมป์ก็ถอยครับทรัมป์ไม่ตอบโต้ด้วยวาทะรุนแรงเหมือนแต่ก่อนทรัมป์บอกว่าก็ยังเชื่อว่าคิมเข้าใจนะว่าเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยมีศักยภาพทางเศรษฐกิจ ดีขนาดไหน ดังนั้นทรัมป์บอกว่าเขาเชื่อว่ายังไงยังไงคิมก็จะต้อง ยอม ที่จะเจรจาต่อ เพราะว่าถ้าหากเกาหลีเหนือสามารถ ฟื้นคืนความเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกประชาคมโลก โอกาสที่จะสร้างเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือให้ยิ่งใหญ่นั้นมีสูงมากและอเมริกาก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยฟื้นฟูแต่คิมไม่สนใจครับ ทั้งๆที่ข่าว ออกมาในช่วงหลังนี้บอกว่า คนเกาหลีเหนือไม่ต่ำกว่าสิบล้านคนกำลังอดข้าวอดปลาเพราะว่าการเก็บเกี่ยวข้าวในปีนี้แย่สองอากาศ ไม่เป็นใจ และสามถูกแซงชั่นโดยอเมริกาด้วย แต่คิมก็ถือว่า จำเป็นจะต้องต่อรองกับสหรัฐอเมริกาด้วยเงื่อนไขที่ เข้มข้นไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ก็แน่นอนครับฟ้องประชาชนตัวเองด้วยว่าอเมริกาไม่จริงใจ การพบปะกันสองครั้งไม่ได้ผล คิมไม่ถือว่าเป็นการเสียหน้านะครับความจริงทรัมป์คิมทำให้คนเกาหลีเหนือและโลกเห็นว่าเขานั่นแหละคือผู้ชนะ การที่ผู้นำสหรัฐยอมมาเจอกับผู้นำเกาหลีเหนือ เป็นสิ่งที่คิมถือว่านี่แหละคือการส่งสัญญาณว่าอเมริกายอม เกาหลีเหนือแหละ จากนี้ไปเพียงรายละเอียดที่เกาหลีเหนือรอให้อเมริกาทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเท่านั้น ขณะเดียวกันทรัมป์เนี่ยแทนไม่ไปซัดกับคิมเท่าไหร่แต่กลับมาซัดจีนครับในจังหวะเวลาใกล้กันเลย ทรัมป์ออกมาบอกว่าวันศุกร์นี้ จะขึ้นภาษีสินค้าจีนที่เข้าอเมริกา ที่มีมูลค่า สองแสน ล้านเหรียญ จากที่เก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที สำทับด้วยครับว่า ถ้าหาก การขึ้นภาษีรอบนี้ไม่เป็นผลก็ยังจะมีการขึ้นภาษีรอบใหม่ ยังมีสินค้าจีนอีกกลุ่มหนึ่ง มูลค่าประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน เหรียญ สามแสน กว่าเหรียญ แล้วก็จะขึ้นภาษีแบบนี้แหละ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แปลว่าทรัมป์ขู่ทั้งปัจจุบันคือวันศุกร์และขู่เข้าไปถึงอนาคตด้วยครับ จีนทำยังไง สีจิ้นผิงทำตัวเป็น คนใจเย็น ถ้ามองภาพนี้ก็จะเห็นคล้ายๆกันกับ ภาพของทรัมป์เป็นเด็กเกเร โวยวายเอะอะมะเทิงขี้โมโห ไร้เหตุไร้ผล แทนที่จะเจรจากลับใช้อารมณ์กลับใช้ Twitter ดำเนินนโยบายต่างประเทศ ซึ่งไม่มีใครเข้าทำกัน ภาพของสีจิ้นผิงกลายเป็นภาพผู้ใหญ่ สงบ พร้อมจะเจรจา ไม่ถือสาหาความกับเด็กเกเร ผู้นำคณะเจรจาของ ฝ่ายจีนที่ชื่อรองนายกรัฐมนตรี ลิ่วเหอนั้น ใจเย็นครับบอกว่าตอนนี้เรายังขอรายละเอียดอยู่ว่าที่ท่านประธานาธิบดีเขียนใน Twitter เรื่องจะขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าอเมริการอบใหม่นั้นมีรายละเอียดเช่นใด และเราก็พร้อมจะกลับไปวอชิงตันเพื่อจะไปเจรจารอบใหม่เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่า ฝ่ายจีน ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหวของอเมริกา พยายามจะให้เห็นว่าใจเย็นๆที่อเมริกาโวยวายออกมานั้นเป็นเพราะว่าท่านอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ดังนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็ ถูกมองเป็น จอมโวยวายเฉยๆ แล้วก็ยังมีคนมองว่านี่เป็นการใช้กลยุทธ์ของนักต่อรองแบบทรัมป์ สมัยเป็นเซลส์แมนขายอสังหาริมทรัพย์อย่างไร สมัยเป็นประธานาธิบดีก็ยังใช้วิธีการเช่นนั้นก็คือต่อรอง เสนอราคาที่อีกฝ่ายหนึ่ง ต่อรองไม่ได้ ต่อรองได้ก็ขอลด ลดไม่ได้ก็ขู่ว่าถ้าคุณไม่รีบซื้อมีคนอื่นรออยู่นะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณไม่รีบตกลง ซื้อของจากอเมริกาเพิ่มขึ้นเราก็จะขึ้นภาษีของคุณอีกนะ กลายเป็นตัวตลกครับ เพราะว่าในเวทีระหว่างประเทศก็มองออกว่าที่ทรัมป์ทำอย่างนี้เนี่ยเป็นการต่อรองมากกว่าที่จะเอาจริงเอาจัง เพราะว่าที่ผ่านมาทรัมป์ก็พลิกลิ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว วันนี้ขู่พรุ่งนี้ปลอบ วันมะรืนนี้ขู่ใหม่ อีกวันต่อมาก็ปลอบ และท้ายที่สุดก็ไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองขู่ เพราะรู้ว่า ถ้าหากทำในสิ่งตัวเองขู่ไว้นั้น จะมีความเสียหายไม่ใช่เฉพาะสำหรับจีนเท่านั้น อเมริกาเองก็จะต้องเจอศึกหนักเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีเกษตรกรอเมริกันในหลายหลายรัฐครับที่ต้องพึ่งพาตลาดจีนเนี่ย ก็ออกมาบ่นครับว่าสงครามการค้า ระหว่างจีนกับอเมริกานั้นทำให้พวกเขา เสียหาย ทำให้โอกาสพวกเขาที่จะขายสินค้าเกษตรไปจีนนั้นลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับ ทันทีที่ทรัมป์เขียน Twitter เมื่อวัน เสาร์อาทิตย์ เรื่องจะขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าอเมริกาเท่านั้นแหละครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกทรุด โมงโลกเลยครับ ตลาดการเงินตลาดหุ้นกระทบทันที เพราะหวั่นไหวว่าถ้าทรัมป์เปิดศึกหนักอีกรอบหนึ่งกับจีน สินค้า การลงทุน รวมไปถึงโอกาสที่จะทำมาหากินระหว่างสองประเทศนี้ก็จะถูกกระทบกระเทือนอีก แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็มองว่าคงจะเป็นเกมการต่อรองมากกว่ากระมัง แต่ก็หนีไม่พ้นครับว่าคนที่ลงทุนระยะสั้น เช่นเล่นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นเล่นหุ้นตลาดจีน เล่นหุ้นตลาดอเมริกา หรือว่าเล่นหุ้นตลาดยุโรป หรือแม้กระทั่งใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้กระทั่งในไทยเราเองเนี่ยก็หวั่นไหวครับ เพราะว่า ลูกหลงไม่ว่าจะเป็น ทางตรงหรือทางอ้อมก็จะมีผลกระทบ ต่อสินค้าหลายๆตัวของไทยเราเองด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนถ้า อยู่ใน โหมดของการเผชิญหน้า ไม่ดีแน่ครับ ไม่ดีทั้งสำหรับบรรยากาศการลงทุน ไม่ดีทั้งสำหรับการลงทุนในหุ้น ไม่ดีทั้งสำหรับการส่งออกและนำเข้า และไม่ดีสำหรับการจะ เจรจา เพื่อจะลงทุน ไม่ว่าเราจะลงทุนในจีน จีนจะลงทุนในเรา หรือจีนจะลงทุนในอเมริกา อเมริกาจะลงทุนในประเทศอื่นก็ตาม ดังนั้น บรรยากาศ ก็คล้ายๆกับว่าโลกกลับไปสู่สงครามเย็น สงครามการค้า สงครามการเผชิญหน้าอีกครั้งหนึ่ง การที่เกาหลีเหนือทดลองขีปนาวุธรอบใหม่ เท่ากับว่า คิมจองอึน กำลังบอกกับทรัมป์ว่าการพบปะกันรอบที่สามระหว่างคุณกับผมเนี่ย สงสัยจะต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด อเมริกาก็บอกกับเกาหลีเหนือว่าคุณไม่เลิกทดลองนิวเคลียร์ไม่มีตารางเวลาชัดเจน เราก็ไม่สามารถจะลดการ sanction การลงโทษคุณได้ เกาหลีเหนือชี้นิ้วกลับมาที่อเมริกาบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมลดการ sanction เรา อย่างน้อยที่สุดแสดงเจตนาหรือ เริ่มต้นเป็นขั้นๆเราก็จะถอยเรื่องนิวเคลียร์เป็นขั้นๆเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณไม่ถอยเลยจะให้เราถอยอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่เรากำลังเห็นการเผชิญหน้ารอบใหม่การต่อรองที่เกาหลีเหนือกำลังวางเดิมพันไว้สูงนั่นก็คือว่า เป็นประเทศแรกประเทศเดียวกระมังที่สามารถต่อรองกับอเมริกาและบอกว่าฉันไม่เอารัฐมนตรีต่างประเทศของคุณ ฉันไม่เอาคนที่เป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดกับประธานาธิบดีของคุณมาเจรจา เราไม่คุยกับคนของคุณ ไม่มีครับ ที่ผ่านมาถึงแม้จะมีก็คงเป็นระดับล่างกว่านี้แต่ไม่ใช่บอกว่าคุณส่งรัฐมนตรีต่างประเทศคุณส่งที่ปรึกษาความมั่นคงทำเนียบขาวมาเจรจาเราไม่เอาคุณส่งคนอื่นมาดีกว่าเอ๊ะ มีเหรอครับที่ประเทศใดก็ตามในการเจรจากับอเมริกาที่ผ่านมาสามารถจะตั้งเงื่อนไข ระบุถึงตัวบุคคลที่เจรจาได้และเจรจาไม่ได้ นี่ต้องถือว่าคิมจองอึนนี่เขาเล่นเกมเหนือเมฆจริงๆเขาเล่นเกมที่แม้กระทั่งทรัมป์เนี่ยก็ยังงงอยู่ เพราะว่าทรัมป์อาจจะเป็นเพราะต้องการเอาใจคิม ถึงขั้นที่ว่า ตัวทรัมป์เองนั้น ไม่กล้าที่จะยื่นเงื่อนไขกลับไป ว่า ฉันก็ไม่เอาคนของคุณ ไม่ใช่ครับ คิมปลดคนของตัวเองก่อนเลยก่อนที่ทรัมป์จะสามารถชี้นิ้วกลับไปว่าคุณไม่เอาคนของผมผมก็ไม่เอาคนของคุณเช่นเดียวกัน แต่ที่แปลกกว่านั้นคือว่าเมื่อทรัมป์กับคิมเจอกันตัวต่อตัวมาสองรอบแล้วทำไมจึงยังพูดกันไม่รู้เรื่อง ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ ผู้นำคณะเจรจาแล้วครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าความเข้าใจระดับสูงสุดระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกานั้น ตรงกันหรือเปล่า เพียงง่ายๆเลยครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่สองคนนี้พูดกันไม่รู้เรื่องถึงขนาด ที่ว่าตกลงเราจะมาถอยกันคนละก้าวอย่างไร ผมเชื่อว่านี่เป็นภาษามนุษย์ปกติ แต่ในเมื่อตีความทางการเมือง และทั้งสองคนไม่ได้มีความจริงใจ ที่จะถอยคนละก้าว ดังนั้น ก็ปล่อยให้ลูกน้องลูกทีมไปซัดกันเองในรายละเอียดแน่นอนครับเมื่อบนสุดทั้งคิมทั้งทรัมป์ไม่ให้ไฟเขียวในเรื่องการที่จะถอยกันคนละก้าวเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถตกลงกันได้ในรายละเอียดแต่ประการใดทั้งสิ้น แต่เห็นไหมครับว่าเมื่อคิมซัดกับทรัมป์อีกรอบหนึ่งอย่างนี้ ขณะเดียวกันคิมก็ยื่นมือไปที่สีจิ้นผิงของจีนและวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย แปลว่า คิมมีอำนาจต่อรอง กับทรัมป์ มีจีนมีรัสเซียเป็นพวกของตน ถึงแม้ไม่ใช่พวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยที่สุดเป็นผู้เห็นอกเห็นใจเพราะว่าปูตินหลังจากเจอคิมเมื่อสัปดาห์ก่อนออกมาพูดแทนคิมเลยครับ บอกว่าการที่จะทำให้คาบสมุทรเกาหลีมีสันติภาพนั้น ทั้งสองฝ่ายย่อมหมายถึงอเมริกากับเกาหลีเหนือต้องเคารพซึ่งกันและกัน ต้องยอมถอยกันคนละก้าว ที่สำคัญคือต้องจริงใจต่อกัน อย่างนี้เท่ากับสะท้อนสิ่งที่คิมต้องการบอกกล่าวกับทรัมป์ และเมื่อ ปูตินพูดก็เท่ากับสำทับอีกทีหนึ่งว่า ฉันคือรัสเซียเนี่ย เห็นใจเข้าใจเกาหลีเหนือนะ ถึงแม้ว่า หลังจากนั้นไม่กี่วันทรัมป์จะโทรศัพท์ไปหาปูตินคุยกันทางโทรศัพท์ชั่วโมงเศษๆเรื่องเกาหลีเหนือพูดแค่ไหนเราไม่รู้ แต่ที่แน่ก็คือว่าสองคนนี้พูดถึงเรื่องรายงานของคณะอัยการอิสระที่สอบสวนเรื่องข้อกล่าวหาว่ารัสเซียเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งอเมริกาครับ ตลกไหมครับ ตลกตรงที่ว่าผู้นำอเมริกาเนี่ยพูดกับผู้นำรัสเซียในเรื่องที่ว่ารัสเซียมาแทรกแซงการเลือกตั้งอเมริกาแล้วทรัมป์บอกว่า เขากับปูตินมีความเห็นพ้องต้องกันว่าไม่มีการแทรกแซง มันเป็นไปได้ยังไงครับ ที่อเมริกา พูดกับประเทศที่ถูกที่กล่าวหาถูกกล่าวหาว่ามายุ่งกับอเมริกาแล้วตกลงกันว่าตกลงคุณไม่ได้มายุ่งนะทรัมป์ต้องการที่จะให้ปูตินยืนยันว่าปูตินไม่ได้มาแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งของอเมริกา ท่ามกลางข้อกล่าวหาว่ารัสเซียเข้ามาแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรอง ซี ไอ เอ เอฟ บี ไอ เอ็น เอส เอ ก็ตามเนี่ยก็ยังยืนยันว่ามีหลักฐานส่อไปว่ารัสเซียเข้ามาแทรกแซง แต่ทรัมป์เอง ยกหูคุยกับปูตินแล้วบอกกับคนอเมริกาว่าผมคุยกับปูตินแล้วเราตกลงกันว่าไม่มีการแทรกแซงจากรัสเซียเข้าในกระบวนการของการเลือกตั้งของเรา ตลกไหมครับเป็นตลกร้ายทีเดียวครับเพราะว่าคนอเมริกาคงจะงงมากเลยว่าเอ๊ะตกลงทรัมป์นี่ เป็นพวกเดียวกับคนอเมริกันหรือว่าเป็นพวกเดียวกับปูตินกันแน่ และมีคนที่ไม่ชอบทรัมป์พูดถึงขั้นว่าสังเกตไหม ว่าทรัมป์เนี่ย ประกาศสนับสนุนเป็นพวกเดียวกันกับเผด็จการระดับโลกทั้งสิ้น กับปูติน ซึ่งก็เป็นเผด็จการในประเทศของเขา กับคิมก็เป็นเผด็จการ ในประเทศของเขา กับผู้นำในตะวันออกกลางหลายประเทศที่ประชาชนถือว่าไม่มีเสรีภาพทรัมป์ก็ เชียร์และประกาศยืนยันเป็นพวกเดียวกัน มันเป็นไปได้ยังไงที่ผู้นำสหรัฐ ซึ่งประกาศศักดาว่าสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน อยู่ดีๆจะยก ให้คนอย่างปูตินคิมจองอึนเนี่ยเป็นพระเอกของเวทีระหว่างประเทศ ฉะนั้นเช้าวันนี้ เราเกาะติดเรื่องสำคัญสองเรื่อง เกาหลีเหนือกับอเมริกา เกาหลีเหนือกลับมาทดลองขีปนาวุธแล้วนะครับ แล้วการกลับมาครั้งนี้คิมย่อมจะต้องการพิสูจน์บางอย่าง ว่าฉันไม่ได้ยอมอเมริกา ถึงแม้ฉันจะไปเจอกับทรัมป์สองครั้งสองหน ก็ไม่ได้แปลว่า เกาหลีเหนือจะยอมถอยให้กับอเมริกา สองก็คือการประกาศสงคราม การค้าของทรัมป์กับจีนว่ายังไม่ยุติง่ายๆ ยังจะเดินหน้าขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าอเมริกาอย่างเป็นรูปธรรมวันศุกร์นี้ ดังนั้นติดตามให้ดีครับ ความปั่นป่วนความรู้สึกวุ่นวายในตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดการเงิน เพราะว่าพอประกาศเช่นนั้นเนี่ยเงินหยวนก็อ่อนลงไป เงินเยนก็แข็งขึ้นไป ครั้งแรกในหลายปีทีเดียวครับ แปลว่ามันเกิดความหวั่นไหวความละเอียดอ่อนในความรู้สึกของคนทั้งโลกว่า ถ้ายักษ์ใหญ่ซัดกันอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นหญ้าแพรกก็จะแหลกลานถ้าช้างสารชนกันอย่างนี้ ขณะเดียวกันถ้าเกาหลีเหนือทดลองขีปนาวุธก็ย่อมจะมีความตึงเครียด ระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาและเกาหลีใต้ ซึ่งพยายามที่จะเป็นกาวใจ พยายามที่จะเป็นคนเชื่อมระหว่างทรัมป์กับคิมเนี่ยมูนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็คงต้องปวดหัวรอบใหม่ครับว่าจะทำอย่างไรดี นี่เพียงสองจุดร้อนๆในระดับโลกที่เราต้องจับตาดูครับ แต่ยังมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่เรา ดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมโลกร้อน รายงานล่าสุดจากสหประชาชาติบอกว่าก็เพราะฝีมือมนุษย์ เพราะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษนี่แหละ ที่ทำให้สัตว์และก็พืช เกือบหนึ่งล้านพันเนี่ยกำลังจะ สลายหายไปกำลังจะหมดสภาพไป กำลังจะสูญพันธุ์ไปในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า นั่นก็เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นว่ามนุษย์กำลังทำลาย วิถีชีวิตธรรมชาติและความเป็นอยู่ในระดับ ประจำวันเลยครับ การเมืองระหว่างประเทศก็ร้อน เรื่องราวของสิ่งแวดล้อม มลพิษ ก็อยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงกับอันตรายมาก ก็ติดนะครับ จะวิเคราะห์นำเรื่องราวล่าสุดมาเล่าสู่กันฟังมาวิเคราะห์เพื่อเราจะได้เกาะติดข่าวทุกมุมโลกรอบด้านครบทุกมิติครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ